สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ เจมี่คาราเกอร์เชื่อว่าหากดาร์วินนูนเยสยังไม่สามารถเป็นที่พึ่งพาให้แก่แนวรุกของลิเวอร์พูลได้บางทีในฤดูกาลหน้าทีมหงส์แดงในยุคของอาร์เนอร์ก็อาจจะไม่มีเขาอยู่ในทีมแล้วก็ได้ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่ที่นี่ในปีหน้าหรือเปล่านัก ผมคิดว่าเขาอาจจะย้ายออกจากทีมไปเขาดูเป็นฮีโร่มากกว่าเพราะเขาค่อนข้างมีพลังเยอะมากและชอบวิ่งไปวิ่งมาและแน่นอน เขาดีกว่าดีวอกโอริกีแต่เมื่อคุณดูจากค่าตัวของเขาแล้วความคาดหวังก็ยิ่งเพิ่มมากยิ่งขึ้นเขาอยู่ที่นี่ในฤดูกาลที่สามแล้ว แต่อย่างที่เราเห็น การอยู่ในตำแหน่งพื้นที่สุดท้ายของเขามันไม่ได้ดูจะมีความพัฒนาขึ้นเลยปัจจุบันตอนนี้นูนเยสกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้มีแค่สามประตูและสองแอสซิสต์จากสิบแปดเกมเท่านั้นในฤดูกาลนี้และนั่นเป็นสถิติน่าดูเหมือนจะน่าผิดหวังเลยทีเดียวเมื่อเทียบกับเล่นอีกห้าสิบสองคนที่ทำประตูได้มากกว่าเขาในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่วิลสัน กาเบรียล โควาซิต อีโวบี จอร์แดนอายิวและเซิร์กซีถ้าพูดถึงการทำงานในเกมรุกนูนเยสก็ดูจะกดดันแนวรับของคู่แข่งได้เสมอและลงมาช่วยเกมรับได้ดีอีกด้วยแต่ถ้าพูดถึงการเป็นศูนย์หน้าจริงๆไม่ได้คาดหวังให้เขาต้องยิงแบบถล่มทลายอะไรเลยนะขอแค่อย่างเดียวก็คือเมื่อโอกาสดีๆมาถึงอย่างน้อยสองครั้งก็เปลี่ยนให้มันเป็นประตูให้ได้สักหนึ่งประตูมันน่าจะช่วยทีมได้มากมายจริงๆยืนยันว่ายังคงรักนูนเยสและจะเชียร์กันต่อไปตราบใดที่ยังคงสวมใส่เสื้อของสโมสรลิเวอร์พูล ก็จะเชียร์มันแบบนี้ต่อไปนะครับส่วนวิจารณ์ก็ต้องพูดถึงกันไปไม่ได้หาแพ้หาแก่หาหาดอะไรทั้งนั้นมันก็แค่การวิจารณ์ในการทำประตูเท่านั้นนะครับผู้พิทักษ์หรือองครักษ์นักเตะของสโมสรแห่งประเทศไทยในเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสามประตูต่อสามเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้นดาร์วิน นูนเยสเป็นหนึ่งในนักเตะหงส์แดงที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดคนหนึ่งเลยในเกมนี้กับโอกาสสองครั้งที่เขาพลาดและมันน่าจะเป็นประตูถึงสองครั้งแต่ก็พลาดนูนเยสพลาดช่วงเวลาดีๆในการทำประตูแบบน่าเหลือเชื่อถึงสองครั้งและนั่นทำให้ค่าเฉลี่ยคะแนนในสนามของเขาลดอย่างมากอีกด้วยไม่มีใครมองข้ามความทุ่มเทและความมุ่งมั่นและการใส่ passion ลงไปในเกมของนูนเยสแต่เพียงแค่นั้นมันเพียงพอแล้วจริงๆหรออย่างน้อยๆการเป็นศูนย์ นอหน้าเบอร์เก้าของทีมก็ควรจะจบสกอร์ให้ได้เมื่อโอกาสดีๆมาถึงแม้ในเกมอาจจะไม่มีโอกาสมากก็ตามผมนี่โคตรรักนูนเยสเลยนะชอบ passion ที่เขาสร้างขึ้นมากและยังคงเชื่อมั่นว่า เขายังเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งเลยเพราะเขามีศักยภาพจริงๆแต่ ด้วยระบบการเล่นและวิธีการเล่นตอนนี้มันทำให้เขาดูไม่เข้ากับทีมอย่างมาก และดูเหมือนจะไกลออกไปจากผลงานที่อาร์เนอร์ต้องการและเพื่อนร่วมทีมหวังพึ่งพาจากเขาอีกด้วยยังคงเชื่อว่ามันจะดีขึ้นมันต้องดีขึ้นเพราะถ้าไม่โชต้าหรือเคียซ่ากลับมาโอกาสที่เขาได้รับอยู่ในตอนนี้นั้นอาจจะหมดลงไปก็เป็นไปได้เช่นกันและบอกเอาไว้ก่อนว่านี่ไม่ใช่การมาหาแพ้หรือมองหาคนรัก อภิชอบในเกมเสมอนี่แต่กำลังพูดถึงฟอร์มการเล่นของเขาเน้นไปที่ฟอร์มในสนามและบทบาทของเขาในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับ เคอร์ติสโจนเชื่อว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมลิเวอร์พูลเสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสามประตูต่อสามเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้น ก็คือผลงานที่แย่ของพวกเขาจากในครึ่งแรก พูดแบบตามตรงเลยก็คือในครึ่งแรกเราเล่นได้แย่มาก ส่วนครึ่งหลังเราทำได้ดียิงประตูได้และคุมเกมอยู่เรามีหนึ่งแต้มกลับออกไปและเราจะเดินหน้ากันต่อไปแม้ว่าเกมนี้จะไม่ใช่ผลลัพธ์ที่เราหวังเอาไว้ก็ตามสำหรับสิ่งที่เราทำเมื่อเร็วๆนี้เราต้องชนะเกมเหล่านี้แต่ที่นี่เซนต์เจมส์พาร์คนี้เป็นสนามที่ยากจริงๆและพวกเขาเป็นทีมที่ดีและพวกเขามีแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมและนั่นก็ช่วยเหลือพวกเขาเช่นกัน อย่างที่ผมบอกไปครึ่งแรกเป็นเรื่องยากพวกเขาวางแผนมาดีมาก เราทำได้แย่มาก จากนั้นเราพัฒนาขึ้นมากในครึ่งหลังเราดีขึ้น และทำประตูได้ และเราเข้าใกล้กับผลลัพธ์ที่เราหวังเอาไว้แล้ว เชื่อผมเถอะเราทุกคนในทีมเสียใจมาก ที่ไม่สามารถเก็บสามแต้มได้สำเร็จแต่เราจะเอาจุดนี้มาตัดสินจากสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดจากที่ผ่านมามันไม่ได้จริงๆ ถ้าคุณดูสถิติอัตราการวิ่งและความกดดันเราทำได้ดีมากในครึ่งหลังนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมคิดว่าปัจจัยสำคัญก็คือเราเล่นกันได้แย่มากในครึ่งแรก เราช้าเสียแท็กเกิลเยอะมาก และได้รับใบเหลืองเยอะมาก เป็นวันที่แย่แต่อย่างที่ผมบอกไปเราดูดีขึ้นในครึ่งหลังเราเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมเรามีทีมงาน และนักเตะที่ยอดเยี่ยมและเราจะไม่หยุดพักเราจะเดินหน้ากันใหม่อีกครั้งในเกมวันเสาร์นี้สำหรับการลงเล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เกมน่ารอ นั่นหมายถึงทุกอย่างผมเป็นเด็กที่มาจากอะคาเดมี่ของที่นี่ และผมคือสเกลและผมก็สนับสนุนสโมสรนี้มาตลอดชีวิต ดังนั้นผมจึงหวังว่าจะได้เล่นเกมมากขึ้น เรื่อยๆผมหวังว่าจะได้ลงเล่นเกมให้กับสโมสรลิเวอร์พูลมากกว่านี้ ทั้งนี้ในเกมกับนิวคาสเซิลนั้นโจนยังเป็นนักเตะที่จ่ายบอลสำเร็จสูงสุด ในเกมนี้ให้กับหงส์แดง ห้าสิบสี่ และจ่ายบอลแม่นยำสูงสุด เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยเรียกได้ว่าผลงานดีที่สุด ในตำแหน่งกองกลางในเกมนี้เลยทีเดียวนะครับ อาร์เนอร์กับหลังเกมที่ลิเวอร์พูลบุกมาเสมอนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแบบสุดมันสามประตูต่อสามเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เกมนี้ผมมีความรู้สึกผสมปนเปกัน เราเล่นได้โดดเด่นในครึ่งหลังแต่ครึ่งแรกเราเล่นได้ไม่ดีพอบางทีสกอร์สามประตูต่อสามอาจเป็นสกอร์ที่สมควรที่จะเกิดขึ้น และเราได้รับแล้วในเกมนี้พวกเขานิวคาสเซิลเล่นได้อย่างดุดันมาก และมีการเพรสซิ่งกดดันทำให้เราทำผิดพลาดเยอะมากในครึ่งแรก แต่เราเล่นได้ดีขึ้นมากในครึ่งหลังผมรู้ว่าเกมสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอเราเล่นได้ดีขึ้นมากเมื่อครองบอลหลังจากสัปดาห์ที่แล้วเราสามารถเปลี่ยนเกมได้ซึ่งถือเป็นเรื่องดีทุกครั้งที่เราต้องการโมฮัมหมัดซาลาห์เขาจะอยู่ที่นั่นและเขาจะยิงประตูให้เราได้เสมอ และเราหวังและคาดหวังอย่างมากว่าซาลาจะเล่นแบบนี้ต่อไปได้อีกนานเขาเล่นได้โดดเด่นในครึ่งหลังเขาทำสิ่งพิเศษมากมายให้กับเราในเกมนี้หากไม่มีเขาผมก็ไม่รู้ว่าเราจะมีผลการแข่งขันแบบนี้ได้หรือไม่อาร์เนอร์นี่หลังๆเชียร์ซาลาแบบออกหน้าให้เลยจริงๆสโมสรไม่ต่อนี้ไม่รู้ยังไงแล้วจริงๆเพราะเกมนี้ไม่มีเขาอาจจะไม่มีแต้มกลับออกมาก็เป็นไปได้ ร็อบบี้ ฟาวเลอร์ตำนานนักเตะลิเวอร์พูลสะกิดอดีตต้นสังกัดกล่าวว่าอย่าปล่อยให้การขยายสัญญาของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์นานเกินไปในเมื่อเขายังเล่นได้ขนาดนี้แล้ว โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ทำผลงานได้อย่างเหลือเชื่อในครึ่งหลังให้กับลิเวอร์พูลในเกมเสมอนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแบบน่าเสียดายเขามีส่วนสำคัญเล็กน้อยในครึ่งแรกแต่กลับมาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมหลังพักครึ่งสถิติและข้อมูลของเขาสุดยอดมาก เราคุยกันว่าเขาจะได้สัญญาฉบับใหม่และเอเย่นของเขาน่าจะไปที่นั่น สโมสรลิเวอร์พูล ตั้งแต่เช้าเพื่อขอให้เขาเซ็นสัญญาฉบับนั้นเขาคือผู้เล่นที่สามารถเปลี่ยนเกมได้เขามีช่วงเวลาที่ดีและโดดเด่นในช่วงเวลาเหล่านั้นเขาคือสุดยอดผู้ทำประตูอย่างแท้จริงและเมื่อเป็นแบบนี้คุณจะรออะไรเพื่อขยายสัญญาฉบับใหม่ ให้แก่เขากันก็อย่างที่เห็นสภาพร่างกายดีกว่าเด็กวัยรุ่นที่อายุน้อยกว่าเขาเกือบสิบปีความเก่งกาจแน่นอนว่าเก่งกว่ามากอยู่แล้วคุณจะปล่อยนักเตะแบบนี้ออกจากสโมสรจริงๆหรอ เดวิดออนสตีนนักข่าวระดับเทียร์หนึ่งของดิเอธเลติกเปิดเผยว่าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ยังไม่ได้รับข้อเสนอในการขยายสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรลิเวอร์พูลเลยจากที่ ผ่านมาจนกระทั่งจบเกมที่หงส์แดงเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการประเมินผลงานของโมซาลาห์มาตลอดตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลนี้และจนถึงตอนนี้พวกเขาค่อนข้างแน่ใจแล้วว่าศักยภาพของเขาจะไม่ลดลงไปง่ายๆและเขายังคงเล่นฟุตบอลในระดับสูงต่อไปได้อย่างน้อยก็ หนึ่งถึงสอง ปีเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามคาดว่าสถานการณ์จากนี้จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนเพราะการตัดสินใจของสโมสรลิเวอร์พูลในการเคลื่อนไหวครั้งนี้พวกเขาได้ทำการตัดสินใจมาอย่างดีแล้วเช่นกัน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ